สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนกินตำมะม่วงค่ะ น้ำลายไหล พอดีมาจากทะเลนะคะ วันนี้ ตอนนี้เยลิซ่าก็อยู่ที่ที่บ้านที่เมืองไทยนะคะ อันนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ได้เดือนกว่าๆแล้วนะคะ บ้านก็ใกล้ตลาดนะคะไปไปไม่ไกลค่ะ ประมาณห้านาทีก็ถึงตลาดแล้ว อันนี้อยู่ในเมืองอหัวหินนะคะ ที่ที่บ้านที่ที่ไทยค่ะ มาค่ะ มากินตำมะม่วง อันนี้ปลาร้าใส่พริกสามเม็ด ปลาร้านัวๆค่ะ เต็มถาดนี่ค่ะ มะม่วงลูกเดียวแต่แต่ได้เยอะค่ะ มาค่ะ น้ำลายไหล กินตอนค่ำอันนี้ก็มืดแล้วนะคะ แต่ก็อยากกินอร่อยค่ะ โอ้ น้ำลายไหล แซ่บ แซ่บสมอยาก กินแบบไม่เปรี้ยวเลยนะคะตำไม่มีปูใส่นะ ตำใส่ปลาร้า นัวนัวกินอยู่นอกบ้านค่ะ เสียงดังไปด้วย <laughs> ไม่เคยกินอร่อยแบบนี้มาก่อนค่ะ จะมีเครื่องดังหน่อยนะคะ ทั้งซักผ้าทั้งเอ่อสระว่ายน้ำค่ะเพื่อนๆ อ๋อข้างในก็เปิดทีวี <laughs> YouTube ก็ไม่ได้ลงนานค่ะเพื่อนๆ ยุ่ง ถ้ามาเมืองไทยเนี่ย ไม่ค่อยมีเวลา ไปนู่นไปนี่ มันไม่พอจะจะได้ทำนะคะ พอกระเทินว่าอย่างนี้เถอะ <laughs> อันนี้ก็กำลังจะมืดนะคะ มืด มาไทยมีแต่ของอยู่ของกิน ที่เราอยากกิน แล้วก็กินกินกินจนน้ำหนักขึ้น นี่ค่ะ ให้ดู <laughs> อยู่ข้างนอกกำลังมืดค่ะ อันนี้สระว่ายน้ำ อยู่ข้างนอกบ้านคนเดียวค่ะ เนี่ย โอเคค่ะ วันนี้ก็ แวะมา กินตำมะม่วงกันนะคะ ใกล้จะหมดแล้วแหละ แต่ยูริซ่าก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะกินต่อมันมืดแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย